กรมบัญชีกลางออกมาแจ้งนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนกุมภาพันธ์ 2566 จ่ายอะไรบ้าง โดยเน้นย้ำนะครับว่าผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมเนี่ยยังสามารถใช้บัตรต่อไปได้ตามปกติ จนกว่ากระทรวงการคลังเนี่ยจะประกาศให้เริ่มใช้บัตรประชาชนแทน เพราะฉะนั้นยังได้สิทธิ์เหมือนเดิมนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ย เริ่มมาตั้งแต่ วันที่ 1 ของเดือนแล้วนะครับ ก็คือวงเงินซื้อสินค้า 200 หรือ 300 บาทต่อเดือน ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 100 บาทต่อ 3 เดือน ในห้วงของเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม 2566 แล้วก็ รถบขส 500 บาทต่อเดือน รถไฟ 500 บาทต่อเดือนขสมกรถไฟฟ้า MRT BTS หรือ Airport Rail Link 500 บาทต่อเดือน ซึ่ง ถอนเป็นเงินสดไม่ได้ และก็ไม่สะสมในเดือนถัดไป ต่อมาจ่ายในวันที่ 18 ของเดือน ก็คือเงินชดเชยค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน เงินชดเชยค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน ก็จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาท ส่วนที่เกินจาก 100 บาท ผู้ถือบัตรจะเป็นผู้ชำระเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยถอนเป็นเงินสดได้ และก็สะสมในเดือนถัดไป ต่อมาวันที่ 22 ของเดือน ก็จะเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ แล้วก็ได้รับเงินเบี้ยความพิการ ตรงนี้เงินตรงนี้นะครับสามารถที่จะถอนออกมาเป็นเงินสดได้ และก็สะสมในเดือนถัดไป เพราะฉะนั้นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมยังได้สิทธิ์ต่อไปในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ จนกว่าที่กระทรวงการคลังเนี่ย จะประกาศให้เริ่มใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ